สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พาทุกคนมาเที่ยววัดสวยที่จังหวัดลพบุรีนะคะ มาที่วัดถ้ำเขาปรางค์ค่ะ ที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีค่ะ วันนี้นะคะมาถึงก็ค่อนข้างเย็นแล้วนะคะ มาถึงที่นี่นะคะ ก็ประมาณบ่าย4 โมงครึ่งเกือบ5 โมงเย็นแล้วค่ะ แต่ว่าบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน พระพุทธรูปองค์ใหญ่สีขาวที่เราเห็นข้างหน้านะคะ ก็คือพระพุทธรูปปางปฐมเทศนาค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นบันไดพญานาคเจ็ดเศียรไปสักการะพระพุทธรูปกันค่ะ แล้วก็ไปชมวิวนะคะ จากด้านบนด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะขึ้นไปต่อกันที่เจดีย์เก้ายอดค่ะ เห็นบันไดแล้วนะคะ ตอนแรกก็รู้สึกคึกนะคะ แต่ฟังให้ดีๆนะคะ พอตอนใกล้จะถึงนะคะ เรียกว่าหายใจไม่ทันเลยค่ะ เล่นเอาหอบเลยค่ะทุกคน หายใจทางปากเลยนะคะ ตอนนี้ ด้วยความที่ว่ามาเย็นแล้วนะคะ กลัวว่าจะไม่ทันแสงพระอาทิตย์ค่ะ ก็เลยรีบเดินนะคะ ขึ้นบันไดกันมาอย่างเร็วค่ะ เจดีย์เก้ายอดด้านบนนี้นะคะ เป็นที่ประดิษฐานนะคะ พระบรมสารีริกธาตุนะคะ เรานะคะสามารถเดินขึ้นบันไดไปข้างบนนะคะ ไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็ไปชมวิวรอบๆได้ค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ ลมพัดเย็นๆนะคะ มองลงไปข้างล่างนะคะ วิวก็สวยมากๆเลยค่ะ ได้เวลากลับแล้วค่ะ เดี๋ยวลงบันไดที่เดิมนะคะ แต่ตอนนี้คงไม่หายใจทางปากแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวค่อยๆลงค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอให้มั่งคั่งร่ำรวยร่ำรวยค่ะ